สวัสดีครับวันนี้จะพา มาชม ต้นพันธุ์นะครับไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์3นะครับ ทางสวนได้จัดเตรียมนะครับจัดส่ง นะครับให้วันนี้นะครับได้มีคุณพี่ท่านหนึ่งติดต่อทางสวนเข้ามานะครับว่าอยากได้ ต้นพันธุ์นะครับไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์3นะครับ ก็ วันนี้ได้จัดเตรียมนะครับ ต้น คัดต้น สวยๆให้เลยครับ นะครับมีแทง นะครับลำบินนะครับลำน้อยๆออกมาแล้วนะครับ รากฟอร์มแข็งแรงสมบูรณ์นะครับ ทะลุถุงนะครับทุกถุงเลยนะครับ สำหรับไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์3ก็ เป็นไผ่ นะครับกินหน่อนะครับ ไผ่ตัวนี้สามารถกินหน่อสดนะครับ โดยที่เราไม่ต้องต้มเลยคือสามารถที่เด็ดนะครับหรือ หัก หน่อเขาออกจากต้นแล้วก็ แกะเปลือกแล้วก็ทานได้เลยนะครับ รสชาติจะออกหวานมันนะครับ ตัวนี้ นะครับไม่มีสารไซยาไนด์นะครับ สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับหรือคนเฒ่าคนแก่นะครับที่เป็น โรคเกาต์เบาหวานความดันนะครับทานได้หมดเลยนะครับ เราถ้า บำรุงรักษาอย่างต่อเนื่องนะครับลงปลูกแล้วใส่ปุ๋ยนะครับ ทำโคนหลุมนะครับใส่ ฟางใส่แกบดำนะครับก็จะทำให้หน่อเขาเยอะนะครับหน่อเยอะแล้วก็หน่อจะหวานนะครับ สำหรับชุดนี้จะจัดส่งให้กับคุณพี่ที่ตำบลหนองบัวใต้นะครับอำเภอเมืองจังหวัดตากนะครับ ความสูงก็จะอยู่ประมาณ 60-70 นะครับแล้วก็มีส่วนปลายนะครับส่วนลำ สูงเกิน100 เมตรนะครับ ตรงนี้เราจะ ไม่ตัดนะครับ เราจะโค้งงอเวลาบรรจุใส่กล่องนะครับก็ อาจจะส่งผลให้เขาหักบ้างช้ำบ้างนะครับตรงนี้ไม่ต้องกังวลนะครับถ้า ถึงมือพี่ๆแล้วสามารถที่ตัดตกแต่งกิ่งได้เลยนะครับ แล้วก็ถึงมือแล้วพักไว้ประมาณ 4-5 วันนะครับเอาไว้ที่ร่มรดน้ำนะครับพอเขาฟื้นตัวดีแล้ว ก็สามารถลงปลูกได้เลยนะครับ สำหรับพี่ๆท่านใดสนใจนะครับต้นพันธุ์ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์3ก็สามารถติดต่อทางเพจสวนธนภัทรสกลนคร นะครับหรือจะโทรศัพท์มาหมายเลข 0910515839 แอดไลน์นะครับตามเบอร์โทรศัพท์มาได้เลย ทางสวนก็ยังมีต้นพันธุ์นะครับฟอร์มรากสวยๆแข็งแรงสมบูรณ์นะครับ ต้นสวยๆพอที่จะมีแบ่งปันให้กับพี่ๆอยู่นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะครับที่จะติดตามทางสวนนะครับติดตามได้ทางช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat-Garden นะครับ ทางสวนก็มีข้อมูลข่าวสารอัปเดตความเคลื่อนไหวอยู่ตลอดนะครับ พี่ๆสามารถเข้าไปกดติดตามนะครับกดแชร์นะครับแล้วกดถูกใจให้ด้วยนะครับ